บันช่วยละอ้อพี่น้องมื้อนี้สาวมะกองได้ปลาปลาขาวน้อยเนาะปลาขาวน้อยที่แม่สาวมะกองไปตึกกระดุงสาวมะกองสิมาเฮ็ดหมกกินเนาะแต่ก่อนจะเฮ็ดหมกปลาสาวมะกองสิทอดไข่ไว้ให้ลูกสาวก่อนเนาะทอดไข่แล้วก็ลวกผักหลังจากลวกผักแล้วสาวมะกองก็มาเลือกเอาปลานี่เลยเนาะปลาเลือกเอาปลาน้อยๆนี่มาเฮ็ดหมกส่วนปลาใหญ่นี่แม่นสาวมะกองสิเอาไว้ปิ้งแล้วก็เอาไว้กินหลายมื้อสิหมกแบบสูตรบ้านๆพี่น้องหัวมันสาวมะกองก็สิบ่เด็ดเนาะผ่านมานี่เคยเด็ดแน่แล้วก็บ่เด็ดแน่แล้วก็สิเลือกมาหมกประมาณสองหมกน้อยเหลือจากหั้นแม่นจงไว้แกงหรือว่าเอาไว้เอาะเนาะพี่น้องเพราะว่าปลาน้อยในสาวมะกองมัก มักหมกแล้วก็มักแกงใส่หน่อไม้แล้วก็มักเอาะเนาะพี่น้องแซ่บหลายปลาน้อยในสูตรนี้เลยสาวมะกองเฮ็ดก่อนจะหมกพี่น้องสาวมะกองก็ได้มาตำเครื่องสมุนไพรใส่เลยเนาะตำหัวสิไคใส่หัวผักบัวสูตรหมกปลาน้อยมื้อนี้นี่สาวมะกองสิบ่ใส่ปลาแดกบ่ใส่ข้าวเบือตำหัวผักบัวแรกแล้วสาวมะกองเอามะเผ็ดมาใส่มะเผ็ดนี่ไผมักเผ็ดก็ใส่ไผบ่มักเผ็ดก็บ่ใส่เลยก็ได้หมกแต่ปลากับเครื่องหอมก็ได้เนาะพี่น้องหลังจากใส่มะเผ็ดแล้วก็ใส่เกลือใส่แป้งนัวอิงตามความมักเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายแต่สูตรนี้นี่สาวมะกองจะบ่นึ่งเอาเนาะสาวมะกองจะหมกเอาหมกถ่านพี่น้องมันจึงหอมมันจึงมีความหอมนึ่มแล้วมันสิเป็นน้ำอิงตามความมักของแต่ละคนเนาะพี่น้องบางคนก็มักนึ่งบางคนก็มักแบบหมกถ่านนะแต่ว่าสาวมะกองสิหมกถ่านเพราะว่ามันมีความหอมหมกแบบใดก็แซ่บคือเดียวหั่นแหละเนาะตำเครื่องปรุงแต่ละอย่างให้แหลกละเอียดแล้วก็ตักมาใส่ปลาแล้วก็ใส่ผักบัวใส่ผักอีตู่ตืมเพื่อเพิ่มความหอมคนทุกอย่างให้มันเข้ากันหมกถ่านนี่จะใช้เวลาหลายเติบเพราะว่าเฮาดังไฟใส่แห้งบ่ได้หั้นนะถ้าถ้าว่าอันดังไฟใส่แห้งนี่มันจะไหม้ก้นมันก่อนเนาะมันจะบ่สุกทางเทิงเพราะฉะนั้นเราต้องได้เฮ็ดไฟอ่อนๆเวลาเฮาหมกถ่านต่างจากเฮานึ่งเอาเด้เนาะนึ่งนี่ใช้เวลาน้อยเพราะว่าเฮาดังไฟใส่แห้งได้หั้นนะแล้วมันก็สุกไวคนทุกอย่างเข้ากันแล้วก็มาตักใส่ใบตองแบบนี้เลยแบ่งเฮ็ดสองหมกน้อยถ้าเฮ็ดหมกใหญ่นี่ย้านมันบ่สุกเนาะพี่น้องก็ได้เฮ็ดสองหมกน้อยแบบนี้มื้อนี้ตู้เมฆกับตู้เกณฑ์บ่ลงมากินนำเพราะว่าฝนตกเพิ่นลงมายากเพิ่นก็เลยบ่ได้ลงมานำหมกสุกแล้วสาวมะกองก็สิแบ่งขึ้นให้เพิ่นกินหมกหนึ่งและสาวมะกองกับครอบครัวก็กินหมกหนึ่งแต่คิดว่าหมกปลามื้อนี้นี่ตู้เมฆกับตู้เกียนคือสิบ่ได้กินดอกเพราะว่ามื้อนี้มันก็ดึกแล้วสาวมะกองเฮ็ดดึกอีกอย่างหมกใส่เตาถ่านนะมันก็ใช้เวลาโดนเติบและเฮ็ดให้เพิ่นน่ะบ่ได้กินข้าวนำแต่ก็บ่เป็นหยังก็แบ่งขึ้นปะไว้ให้เพิ่นเพราะว่าเอาไว้ให้เพิ่นปั้นกินตอนเช้ามื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้เนี่ยเพิ่นกินกับแกงหน่อไม้แล้วเพิ่นท่าหมกปลาบ่ได้เนาะมันมันดึกโพดหั้นนะอยากกินข้าวก็เลยกินแกงหน่อไม้ไปก่อนมัดหมกปลาเฮาแล้วแล้วก็เอาขึ้นมาหมกใส่เตาถ่านแบบนี้เลยรอท่าหมกปลาเฮาสุกก็ได้เอาปลาใหญ่ที่สาวมะกองเลือกนั้นมาปิ้งของกินแลงของเฮามื้อนี้ก็มีสองอย่างมีปิ้งปลาและก็หมกปลาหมกปลาของเฮาก็สุกพอดีแกะเบิ่งทางในปลาของเฮาก็แห้งๆหอมๆพี่น้องแบบนี้แหละสาวมะกองมักตะบูลเสียกึยพร้อมเสิร์ฟพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงกับสาวมะกองแซ่บๆเอาข้าวเหนียวจ้ำปึ้มแซ่บหลายพี่น้อง